ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปนี้คือค่าฟรีสไตล์ค่ะ ไปติดตามชมและลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาดูฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรชายนะคะในรุ่นเล็กสุดคือ สิบ ปีนะคะ สถิติดีที่สุดในรอบคัดเลือกช่วงเช้าคือลู่ที่ห้าลู่ที่สี่นะคะเกริกชัย สามสิบจุดสองหนึ่ง วินาทีค่ะ
วดินทร์วิจิตรปัญญารักษ์จากอนุบาลนครปฐม ลู่ที่สามนฤทัศน์หามสุโภจากสระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยขอนแก่น ลู่ที่สี่เกริกชัยรัตโนสุขจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ลู่ที่ห้าต้นน้ำกันดีมูลจากศูนย์ฝึกว่ายน้ำโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ลู่ที่หกสิทธิ์แสงสุขจากวิชั่นสวิมมิ่งอะคาเดมี่ ลู่ที่เจ็ดพุทธิพงศ์ปัญญาเฉลิมพงศ์จากชมรมว่ายน้ำอบจระยอง และลู่ที่แปดปรินจันทรางกูลจากเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตรชายนะคะในรุ่นเล็กสุดนะคะมาดูจังหวะการออกตัวของน้องๆนะคะในรุ่นอายุ สิบถึงสิบเอ็ด ปี ออกตัวแล้วนะคะ ห้าสิบ เมตรฟรีสไตล์ค่ะ
การขึ้นน้ำของฟรีสไตล์
โอ้โห
ห้าสิบ เมตร ถ้าใครขึ้นน้ำได้ดีและเร็วและแรงกว่า ถือว่าเป็นการได้เปรียบค่ะ ลูกที่สี่ว่ายดีมากเลยนะคะ สโตรกต่อเนื่อง หายใจน้อยมากค่ะ
สิบสโตรกหายใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ว่ายดีมากๆ แล้วก็ดูจังหวะตอนแตะขอบสระก็ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับลู่ที่สี่นะคะ เกริกชัยค่ะทำเวลาได้ สามสิบจุดสองสอง วินาทีนะคะ แล้วก็เฉือนชนะต้นน้ำ สามสิบจุดหกห้า สิทธิแสงสุขนี่ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่ วินาทีนี่คือรุ่นเล็กที่สุดของฝ่ายชายนะคะ
สโตรกต่อเนื่องแล้วก็ดึงน้ำได้ดีมากนะคะ แล้วหายใจเนี่ยเท่าที่อุ้มเห็นเนี่ยเพียงแค่สามครั้งเองนะคะ ห้าสิบ เมตร ถือว่าดีมากๆสำหรับรุ่นเล็กค่ะ
ถ้าไม่หายใจเลยก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่แรงหมดซะก่อน
ได้ค่ะ
เพราะว่าจังหวะหายใจมันอาจจะทำให้ช้าลงไปนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ